อายุ 101 ปีเริ่มจำใครไม่ได้แล้ว เผยคำพูดคุณยายมารศรีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อถามคำถามนี้กับลูกสาว นักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อย จิระวดี อิศรางกูร ณ อยุธยา โพสต์คลิปคุณยายมารศรี คุณแม่ในวัย 101 ปี พร้อมแคปชั่นว่า 101 เริ่มหูไม่ได้ยินแล้ว แต่ยังคุยรู้เรื่อง ทานได้ เดินได้ แค่นี้ลูกหลานก็สบายใจ เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักแสดงหญิงอาวุโส และนักพากย์ภาพยนตร์อาวุโสชาวไทยอย่างคุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา วัย 101 ปี ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นศิลปิน 5 แผ่นดิน ตอนนี้เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของคุณยายมารศรีผ่านทางอินสตาแกรมลูกสาว อ้อย จิระวดี อย่างล่าสุด อ้อยได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปที่คุณยายมารศรีได้พูดว่า เดี๋ยวนี้เรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอ โดยทางด้านลูกสาวบอกว่า กอดกันไม่ได้หรอกจ้าแม่จ๋า ได้แต่กอดเท้าแม่ จับเท้าแม่ แล้วเอาเท้าแม่ขึ้นมาหอม เราทำได้แค่นี้ หนูต้องป้องกันแม่ให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ทุกคนห่างแม่หมด หลานๆทุกคนก็ต้องไม่ให้เข้าบ้าน ทุกคนต้องระวัง เพราะสองคนนั้นเขาทำงานเลยไม่อยากให้เข้าบ้าน มันอันตราย เขาทำงานก็ให้เขานอนที่อื่นก่อน ให้มันจางไปก่อน ส่วนหนูเองก็อยู่ใกล้แม่ไม่ได้ ต้องใส่แมสสองชั้น อยากกอดแต่กอดไม่ได้หรอกค่ะแม่ เราต้องป้องกันไว้ก่อน หนูรักแม่นะแต่ยังกอดไม่ได้ ให้เด็กๆเขาดูนะ เพราะเด็กๆเขาไม่ได้ออกไปไหน เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะ ก่อนจะบอกขอชิมขนมปังฝีมือคุณยาย เห็นนวดแป้งใหญ่อยากทำ คุณยายมารศรีค่อยยิ้มออก ลูกถามว่าอยู่เฉยๆเบื่อใช่ไหม คุณยายตอบว่าไม่เบื่อ สัญญากับคุณยายถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอีกเดือน2เดือนจะพาไปเที่ยวทะเล คุณยายบอกว่าชอบทะเลอยากไป ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจคุณยายมารศรีและอ้อยจิรวดี ว่าดูแลคุณแม่ดีมากๆ อาทิ คุณอ้อยดูแลคุณยายด้วยวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ขอให้คุณยายแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปค่ะ คุณยายน่ารัก ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ โถ คุณยายเรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอ หนูฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานไปนานๆนะคะ เป็นต้น หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาผู้ที่ได้ผ่านมาพบเห็นถึงกับกลั้นน้ำตาให้กับคำพูดของคุณยายมารศรี